ตำรวจไม่กล้าใช้อาวุธเลยครับใช้อาวุธเนี่ยกลัวจะไปโดนเด็กนักเรียน แล้วยิ่งคนร้ายมีตัวประกันด้วยเข้าไปในห้องประชาสัมพันธ์ตำรวจไม่กล้าใช้อาวุธครับ ท่านผู้อำนวยการ กล้าหาญมากเสียสละมากทั้งๆที่ท่านเป็นผู้หญิง แต่วิญญาณของความเป็นครูภาวะผู้นำท่านสูงมากท่านเข้าไปเจรจากับคนร้ายว่าให้ปล่อยเด็กนักเรียนไปเถอะ และครูจะอยู่เป็นตัวประกันเอง สายตรวจนี่มีปืนยาวไปด้วยเพราะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับ อยู่ในพื้นที่เสี่ยง นะครับโรงพักนี้อยู่ในพื้นที่เสี่ยง อ้าวหลังจากมันแย่งปืนไปได้แล้วใช้อาวุธปืนของตำรวจนะของทางราชการนะครับยิงใส่ตำรวจอีกแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแต่ชุดที่เข้ามาทำการติดตามแล้วก็ช่วยเหลือเนี่ย ก็มาเร็วอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับชุดปฏิบัติการเข้ามาเร็วแต่ไอ้นี่มันดันหนีเข้าไปในโรงเรียนบุกเข้าไปในโรงเรียน มันขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปครับ ตามไม่ทันแล้วครับพรวดเดียวมันก็เข้าไปในโรงเรียนแล้วพอเข้าไปในโรงเรียนคราวนี้ปัญหาใหญ่เลยสิครับ เนื่องจากในโรงเรียนเนี่ยอยู่จังหวะที่ โรงเรียนเลิกพอดี ตำรวจไม่กล้าใช้อาวุธเลยครับใช้อาวุธเนี่ยกลัวจะไปโดนเด็กนักเรียน แล้วยิ่งคนร้ายมีตัวประกันด้วยเข้าไปในห้องประชาสัมพันธ์ตำรวจไม่กล้าใช้อาวุธครับ ท่านผู้อำนวยการ กล้าหาญมากเสียสละมากทั้งๆที่ท่านเป็นผู้หญิง แต่วิญญาณของความเป็นครู ภาวะผู้นำท่านสูงมากท่านเข้าไปเจรจากับคนร้ายว่าให้ปล่อยเด็กนักเรียนไปเถอะ และครูจะอยู่เป็นตัวประกันเอง พอมีกำลังฝ่ายปกครองและตำรวจ เข้าไปปิดล้อมคนร้ายเกิด อารมณ์ไม่ดียิงใส่ท่านผู้อำนวยการเข้าบริเวณหน้าอกด้านซ้ายใกล้หัวใจ ไปทำลายอวัยวะสำคัญแล้วยังยิงเด็กนักเรียนอีกคนหนึ่ง ผมคิดว่ากระสุนเนี่ย น่าจะใช้กระสุนเก้ามม หัวแหลมนะครับไม่ใช่หัวรู เด็กนักเรียนผู้หญิงที่ถูกยิงก็เลยยังวิ่งได้ โดนเข้าที่ช่องท้องวิ่งออกมาที่บริเวณ เกือบจะถึงรั้วโรงเรียนแล้วนะครับกำลังเจ้าหน้าที่ที่ปิดล้อมอยู่ ก็ได้เข้าไปช่วยกันอุ้มออกมาและมีคนได้รับบาดเจ็บเพราะโดดหนีลงมาจากชั้นสองต้องเอาชีวิตรอดนะครับต้องเอาชีวิตรอดก่อนแต่ท่านผู้อำนวยการเนี่ย โดนเข้าบริเวณหน้าอกด้านซ้ายแล้วก็แทงออกมาด้านขวามันก็โดนอวัยวะสำคัญตรงนั้นใกล้หัวใจ ปอดตับอยู่บริเวณนั้นนะครับ ผมก็ภาวนาลุ้น เอาใจช่วย ปรากฏว่าท่าน ต้องสูญเสียชีวิตไปผมถือว่าท่านเป็นวีรสตรีเลยนะครับ ถือว่าท่านเป็นวีรสตรีเลยนะครับเรื่องนี้ต้องถอดบทเรียนครับ ผมเรียกร้องทางรัฐบาลมาสามท่านนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับว่ากรณีคนที่คุ้มคลั่ง เป็นจิตเวชเสพยาจนหลอน ให้อยู่ในสังคมไม่ได้ครับ กรณีนี้ ถ้าสมมุติว่าตำรวจจับไอ้เด็กคนนี้ได้นะครับเด็ก เยาวชนอายุสิบแปดปีเนี่ยสมมุติว่าตำรวจจับได้ตำรวจเขาจะทำบันทึกครับหัวหน้าสายตรวจจะทำบันทึก ส่งตัวไอ้เด็กคนนี้ ไปที่โรงพยาบาล ว่าขอให้แพทย์ทำการตรวจว่าผู้นี้ป่วยจิตเวชหรือเปล่า คุ้มคลั่งเนี่ย ตำรวจก็คุมตัวส่งหมอ พอหมอกับพยาบาลรับตัวตำรวจก็กลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่อ หมอจะทำยังไงพยาบาลจะทำยังไง ขืนเอาไว้โรงพยาบาลมันจะฆ่าหมอฆ่าพยาบาลหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาก็ฉีดยาก่อนเพื่อให้มันระงับความคุ้มคลั่งแล้วก็จ่ายยาครับ จ่ายยาให้เอาไปกิน เจ็ดวันสิบสี่วันอย่างนี้ทั่วประเทศครับ ไอ้คนคุ้มคลั่งอย่างเงี้ยตำรวจออกไปจับไม่ใช่ว่าครั้งเดียวนะครับเป็นยี่สิบสามสิบครั้งแต่ละรายนี้นะครับ ถ้ารัฐบาลไม่แก้ไข ปัญหานี้ไม่จบครับ บางทีไปเจอยาบ้ายาเสพติดหรือมันอาจจะกินกระท่อมสี่คูณร้อย เขาให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพไปบำบัดรักษามันไม่จบครับ มันไม่ต้องแก้กฎหมายแล้วครับ เอาว่า จะต้องแก้นะผมว่าต้องทำนะครับ หนึ่ง ออกเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงยุติธรรมกระทรวงพัฒนาสังคม เอา สองพันห้าร้อย กว่าคนที่กำลังคุ้มคลั่งแล้วก็รู้อยู่แล้วเวลานี้ไปที่เกาะตะลุเตา เข้าโครงการบำบัดพิเศษ เบื้องต้นยังไม่ต้องไป สร้างสถานที่อะไรให้เปลืองงบทางราชการ ประสานกับกระทรวงทรัพยากรขอใช้พื้นที่อุทยานแห่งชาติเกาะตะลุเตาเพราะมันเป็นพื้นที่ที่ปิดหนีไม่ได้อยู่ในทะเล เอาไป สองพันห้าร้อย คนเอาไปสถานที่ไม่พอก็ไปปักเสากลางหลังคาเต็นท์ก่อนแล้วก็เอาหมอไป เอานักจิตวิทยาไปถ้ามันจะไปคุ้มคลั่งฆ่ากันเอง มันโดนกระทืบตายเองแหละครับ ไปเข้าโครงการบำบัดรักษา ถึงสองปี สองปีเลยครับอย่างน้อยเนี่ยเอาออกไปจากสังคมซะ หนึ่งถ้ามันติดยามันก็จะไม่มียาเสพแล้วเพราะไม่มีใครส่งให้มัน ต้องทำครับ ผมไม่ใช่พูดเล่นๆนะครับทั่วประเทศเลยครับ ที่แรงๆจนกระทั่งถืออาวุธทำร้ายคนอื่นทำร้ายพ่อแม่ ประชาชนทำร้ายเจ้าหน้าที่มีประมาณ สองพันห้าร้อย คนเอาไปก่อนครับเอาไปก่อนเลย นะครับเอาไปก่อนเลยอย่าต้องให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกเลยครับ เขาเรียกโครงการบำบัดพิเศษ มีผู้หลักผู้ใหญ่คิดจะทำก็โดนข้าราชการประจำบอกว่าสถานที่บำบัดอย่างนั้นมันไม่มาตรฐานสากล เรามีสถานที่บำบัดอยู่แล้ว ที่ธัญบุรีที่บ้านสมเด็จที่นครศรีศูนย์บำบัดมีทั่วมันไม่ได้ผลไงถึงมาพูดเนี่ยครับมันไม่ได้ผล ท่านต้องคิดใหม่ทำใหม่แล้วครับ ใครที่มันบ้าคลุ้มคลั่ง จับตัวได้ ไม่ต้องส่งหมอครับผลักภาระไปให้โรงพยาบาลเขาเขาต้องรักษาคนเจ็บคนป่วย เอารถห้องขังส่งแม่นเกาะตะลุเตาสองปีเอาไปไว้นั้นมันจะหนีว่ายน้ำมาก็ให้มันตายห่าไป เราก็ดูแลให้อาหารสามมื้อ ทำเลยครับอย่าช้ามันไม่ได้ยากเลยไม่ใช่เป็นนโยบายของพรรคไหนผมเสนอความคิดไป นะครับถ้าเป็นของพรรคนั้นพรรคนี้เขาก็อาจจะไม่ทำเพราะเดี๋ยวเสียฟอร์มไปตามความคิดพรรคอื่นอันนี้ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับที่เสนอนะครับส่วนไอ้คนที่ติดน้อยๆก็บำบัดรักษาเข้าศูนย์ต่างๆที่มีแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอไปคนถ้ามันตั้งใจจะเลิกมันก็เลิกครับถ้ามันไม่ตั้งใจเลิกเนี่ยกลับไปมันก็เอาอีกยาที่เราทางโรงพยาบาลจัดให้กินเพื่อให้เลิกยามันไม่เลิกแล้วครับ และนโยบายกฎกระทรวงของกระทรวงสาธารณสุขที่บอกว่าใครมียาเสพติดหนึ่งเม็ดให้สันนิษฐานเป็น ผู้เสพอันนี้ก็ต้องยกเลิกนะครับตรวจปัสสาวะเจอว่าใครเสพยาเสพติดต้องจับตัวไปบำบัดรักษาเลยครับใช้คำว่าจับตัวไปบำบัดรักษาครับเข้าโครงการบังคับบำบัดส่วนเราจะมองว่าเราจะไม่ลงให้มันเสียประวัติก็ไม่เป็นไรขอร้องเถอะครับทำเถอะครับ มันไม่ได้เปลืองงบประมาณมาก แล้วทำได้เลยสถานที่มันก็มีอยู่แล้วจะแยกเป็นสี่ภาคก็ได้แต่ต้องเป็นสถานที่ที่เด็กเนี่ยหนีลำบาก จะเกาะแก่งที่ไหนก็ได้นะครับ ทีเราไปแคมปิ้งยังอยู่ได้เลย ไปกางเต็นท์กันยังอยู่ได้เลยนะครับห้องน้ำห้องส้วมก็ทำไปเท่าที่ เริ่มทำได้ไปขุดหลุมส้วมนั่งยองก็ได้ทำเร็วๆใช้งบประมาณน้อยมีครั้งหนึ่งผู้ใหญ่เห็นด้วยอยากจะทำแต่พอไปปุ๊บแม่วางงบประมาณจะต้องสร้างห้องอาคารเท่านั้นเท่านี้มันแหมมันมากเรื่องถ้าเป็นผมผมทำเลยครับท่านครับ ผมกราบเรียนท่านนายกอนุทินด้วยนะครับท่านเป็นคนคิดเร็วทำเร็วเป็นโครงการลูกใครติดยาบอกมาที่นี่ตั้งสายตรงถึงท่านนายกเลย เจอใครบ้ายาแจ้งมาที่นี่นะครับตัวเลขที่ผมถามจากทางปปสไอ้คุ้มคลั่งอาละวาดจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเบื้องต้น สองพันห้าร้อย คนนะครับจัดการพวกนี้ออกจากสังคมไปก่อนนะครับเพื่อให้สังคมปลอดภัยนะครับผมขอความกรุณาท่านนายกอนุทินด้วยนะครับ สถานีตำรวจต่างๆท่านผู้บัญชาการท่านผู้บังคับการท่านผู้กำกับ แต่ละสถานีตำรวจนะครับสถานีตำรวจ เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะต้อง ผจญเหตุเบื้องต้นเลย แต่ละโรงพักเนี่ย ให้ใช้ปืน เอ็ม สิบหก เนี่ยครับ หรือปืนที่ทางราชการแจกรุ่นใหม่นี่ก็ได้ครับที่ติดศูนย์ red dot ให้แล้วเนี่ยไปตั้งศูนย์แล้วก็ทดสอบยิงจัดเป็น sniper เข้าไว้โรงพักละสักสิบนายนะครับมันต้องเปลี่ยนผัดกันไง ผัดหนึ่งก็ให้มี sniper ประจำเลยผัดละสามคนสามคนสามคนนะครับเวลามีเหตุการณ์อย่างนี้ จะรอหน่วยมันจะช้าโรงพักก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับ กรณีที่ คนร้ายบุกเข้าไปสังหารท่านผู้อำนวยการในครั้งนี้ถ้ามีชุด sniper วางกำลังในขณะอีกฝ่ายเจรจาได้จังหวะก็สอยเฝ้ารากมะม่วงไปเลย สอยเฝ้ารากมะม่วงไปเลยครับ ถ้าเหตุการณ์นี้จบลงด้วยตำรวจวิสามัญคนร้ายเนี่ย ผมว่าสังคมจะ ดีใจนะครับว่าไอ้เวรนี่ตายไปซะได้แผ่นดินสูง ตำรวจต้องตัดสินใจครับ ผมว่า ตำรวจกลัวมีเรื่องครับกลัวว่าใช้อาวุธปืนแล้วจะมีเรื่องยิ่งทางภาคใต้ด้วยพอลูกหลานทำผิดทำไม่ดีก็บอกลูกหลานฉันเป็นคนดีแห่ศพประทงประท้วง ตำรวจไม่กล้า นะครับไม่กล้า ก็คนร้ายมันมีอาวุธปืนแถมยิงคนอื่นได้รับบาดเจ็บนี่เอาไว้ไม่ได้แล้วครับ sniper ส่องเข้าไปครับไม่เอาตายก็ได้นะครับยิงแขนยิงไหล่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นผมผมเอาตายห่าไปเลยนะครับ แม่มันไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเลย เสียใจจริงๆนะครับท่านผู้อำนวยการท่านเป็นผู้หญิงด้วยแต่ท่านกล้าหาญมากนะครับ